นี่ก็ไปได้ติ
ໄດ້.
แน่นะ <laughs> เบิ่งทางไปบาดทีนี้พี่น้อง อันนี้ทางไป ไปไสก่อ
สวรรค์นรก
ไปสวรรค์ไปนรก
บ่ใส่โล่ก็ได้ติ เฮ้ยหง บ่ใส่โล่ก็ได้ติ ปล่อยลงไปเนาะ
เออ ไปแล้วนะ
ไม้หยังนี่
ไม้อีหยัง
ไม้เพิ่นเอามาเฮ็ดอันนี้
อยู่ ไม้อันนั้นน่ะ
คือจั่งไม้วิกเว้ย
เออ ไม้วิกนั่นแหละ ไม้สิเว้า
ใส่ตัว
ไม้วิก
ใส่ตัว
โอ้ เออ นั่นแล้ว ตาย
ลงไป เด้เครื่องก็ลง ลงจาน
โอ้ย บ่ได้ตาม บ่ได้ย้านนะตามเนาะ
วางรถเตะ
บ่ย้านรถ ก้อนหินมีหลายอยู่ มันไหลลงก็ไปคาอยู่ก้อนหิน
บ่ก้อนใดก็ก้อนหนึ่งเลยติ
เอานี่ไปขายอยู่ใส่บ่
ทางนี้มีบ่ไป ทางนี้วะ
อ๋อ นี่
ซื้อวะ
เออ ซื้อแล้วก็เลี้ยวขวาบัดนี้นะ
ไปก็จับเขาไปแล้ว โอ้ กุฏิที่
อันนี้คืออุโบสถเพิ่นเด้นี่ คือศาลา
ศาลาตินี่
ศาลาอาราม
เออ ศาลา
อยู่นี่ก็มีเขตหนึ่งเนี่ย
วัดเดียวกันบ่นี่
ต่างแต่เพิ่นอยู่โซนไผโซนมัน
เพิ่นอยากไปอยู่เดียว เพิ่นน่ะเพิ่นอยู่เดียว
คนละแผนก
อยู่คนละแผนก
อาจารย์นี่ไปทางไหนล่ะ
จัก
วุ้น ลุงวุ้น
โอ้ อาจารย์
อาจารย์ซาแดงนะ นี่ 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 ตัวนี้เด้ อาจารย์ซาแดง
บ่ได้มาหาเพิ่นเลยบ่ คือบ่มาหาเพิ่นเลย
อาจารย์ยอดแล้วก็เรื่องหลายอาจารย์
ซาแดง
เออ จะมีมาหาอยู่ บ่ได้มาหาเพิ่น
เบิ่งทางพี่น้องเลย
บ้านสลัมเว้ย บ่มีคนอยู่เหรอติหั่น
นี่ เห็นบ่มี
คือบ่เห็นซั่น
ก็อยู่คือเก่าแหละ แต่ว่าเพิ่นจำศีลติมื้อนี้ มื้อนี้เพิ่นบ่เฮ็ดเลยมันศีล
ทางนี้อยากห้างหลายเลย
เดี๋ยวมันบ่มีคนเที่ยวเดียวเนาะ
บ่ บ่มีนี่นะ ปะไว้นี่นะ บางเทื่อคือสิแม่นเพิ่นสิกแล้วเพิ่นไปบ่จัก
มีแต่แม่ขาวแม่นี่นะอยู่นี่
นี่น้ำมี
บ่อนแม่ชีเพิ่นอยู่เลย
อ๋อ มีขายของพร้อม
แม่ชีก็บ่เห็น
เพิ่นไปไหว้พระ
บ่ได้เพิ่นอยู่นี่แม่ชีนะเนาะ
เออ เพิ่นจำศีล
นี่เพิ่นอยู่ใน
ด้านนรกด้านสวรรค์อยู่นี่ติ
ບ່ອນພາມນີ້
อันนี้บ่อนพราหมณ์
แม่น
นี่แหละสวรรค์
นี่บ่สวรรค์
แม่น นี่แหละ เข้านี่แหละ สวรรค์นี่แหละ
ບ່ອນພາມປູຜ້າຂາວ.
เพิ่นมาแล้วบ่ ปูผ้าขาว
มาแล้ว
พนม
เป็นບ່ອນພາມ ບ່ອນເທບ.
ใช่อัน โอ้ อันนี้หม่องพราหมณ์ หม่องฮินดู
เข้าไปเรียกกระดานโลก ตามเข้าไปนี่
นี่ ฮะ น้ำครับ
ใส่นรกอ่ะ
เด้ๆๆ ลงมาเลย
ลงไป ไปแม่เจ้า ข้อยเคยไปแล้ว ข้อยบ่อยากไปนรก ข้อยบ่ไป
ย่างนี่แหละ ย่างไป
มึงคือพาอ้ายมานรกก่อนเอา อันนี้ อ๋อ ลานนรก ลานสวรรค์เขาเจ้าตัวนี้ อันนี้ก็คือสวรรค์จะเป็นแบบบรรดาเทพทั้งหลายนี่สวรรค์นะครับผม สวรรค์ที่มีเทพเทวดาทั้งหลายของศาสนาพราหมณ์ อันนี้เขาเอิ้น น่าจะเอิ้นศิวลึงค์นะครับผม ศิวลึงค์นะ อ๋อ อันนี้ก็คือสวรรค์นะครับผม สวรรค์ อันนี้เขาจะเรียกแดนสวรรค์นะครับผม แดนสวรรค์นี่ก็จะมีพระพุทธรูป มีพระพุทธเจ้า มีเทวดานะ สุดยอดนะครับผม อันนี้คือแดนสวรรค์นะครับผม เดี๋ยวข่อยพาพวกเจ้ามาแดนสวรรค์กัน ข่อยแนมเห็นแล้วแดนนรก <laughs> ข่อยสิพา FC มาแดนสวรรค์กัน นี่เรียกแดนสวรรค์คือเป็นที่ปลีกวิเวกนะครับผม มีพระพุทธรูป มีเทวดาอารักษ์ปกปักรักษา นี่ครับผม สุดยอดนะครับผม แดนสวรรค์นะครับ แดนสวรรค์นะ FC แดนสวรรค์ บัดนี้ค่อย ฮะ มีหยังอยู่ในหั่น อ๋อ อ๋อ เป็นเสา
เจ้าเอิ้นเสา
เขาเจ้าสร้างให้เบิ่ง สร้างให้เปรียบเทียบเนาะ มีนรก มีสวรรค์ นี่บ่ ฮะ กะนั่นแล้วเนาะ อ๋อ นี่บ่ แดนสวรรค์ เสาค้ำสวรรค์ คือ
ตอนนั้น เรื่อง
ตะกี้มีขายของ อ๋อ โอ้ นี่บ่เสาค้ำสวรรค์เขาเจ้า นี่ครับ พาไปเบิ่งแดนสวรรค์ อันนี้แดนสวรรค์ มีวิมาน มีราชรถ มีพระอินทร์ มีพระอินทร์ทรงราชรถ อ๋อ นี่บ่ อันนี้เป็นอีหยังนี่ เด้
เป็นแบบ เขาเอิ้นสิมอารามนะ สิม
เป็นศิลปะของลาวบ่ หรือว่าของยุคใด หรือของอิสลาม ของพราหมณ์ ของฮินดู เขาเจ้าร่วมกันนะ พระพิฆเนศ
พิฆเนศ
อันนี้คือหยังนี่ รูปปั้นนี่ ตัณหาราคะติ
อันนี้นางผมหอมมาเนี่ย
อ๋อ
แม่นางผมหอมมาเนี่ย
<laughs> เออ เฮา รูปปั้น <coughs> รูปปั้นเฮาบ่ฮู้เนาะ เฮาบ่ฮู้จักที่มา ไม่รู้จักที่ไปที่มา แต่ว่าก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยว รู้สึกว่าก็น่ามาเที่ยวนะ สถานท่องเที่ยวแบบสายมู มีครูบาอาจารย์สายปฏิบัติหลายอยู่เด้ อยู่นี่ หลายรูปอยู่ ใครสายมูเตลูก็มาได้นะครับผม มาแถวนี้ ขายของ ไม้อีหยังนะ
ไม้จันหอม
ไม้จันหอม ไม้จันหอม อันนี้หยัง พะยูงติ
ไม้ดำนี่มันไม้
โอ้ ไม้ดำ โอ้ อันนี้แตก อ๋อ พญาพันป่อง หลายอย่าง หลายอย่าง เขาเจ้าขายแบบของป่า ข่อยสิเอาข้าม ข่อยเอาข้ามประเทศ เขาเจ้าสิบ่คุบข่อย <laughs> ตามพี่บ่าวแทงบ่อัน พาไปขี่รถเมล์ข้าม เออ มาสวรรค์แล้วสิไปนรกบัดทีนี้ ฮะ
เอิ้นบักน้ำเต้าปุง
ครับ อันนั้นเขาเจ้า มันเป็นความเชื่อของเขาเจ้าเด้ เออ เกิดมาจากศิวลึงค์ของพระศิวะเนี่ย เขาเรียกศิวลึงค์ น้ำเต้าอีหยัง
น้ำเต้าปุง ภาษาลาว
น้ำเต้าปง
เออ น้ำเต้าปุงนะ
น้ำเต้าปุง ก็คือ ถ้าแบบทางฮินดูหรือทางไทยเขาจะเอิ้นศิวลึงค์ น้ำเต้าศิวลึงค์ ข่อยไปสวรรค์มาแล้ว ข่อยสิไปนรกบัดทีนี้ โอ้
พี่เป็นไกด์นำเที่ยว
แม่น ให้เพิ่นไกด์นำเที่ยว เพิ่นก็บ่ฮู้คือกัน ถามเพิ่น เพิ่นก็บ่ฮู้คือกัน มันสิอันนี้เขาเจ้าสิเฮ็ดคือจั่งวัดหลักร้อยเด้เนาะ อยู่ประเทศไทยอะ วัดหลักร้อย ไป เอาไปแดนนรกกัน
โอ้ย ขึ้นมาเลยดิ
ไปนำกันหลายๆ ตัว ค่อยมีหมู่ <laughs> ค่อยมีหมู่ ไปสวรรค์เมื่อกี้นี่เงียบเหงาอะนะ ไปกันแค่สองคนนะ เออ นรกมีหมู่หลาย นะครับผม อันนี้ก็มาแดนนรก เข้าไป เขาจะทำเหมือนกับวัดหลักร้อยนะ ก็จะมีนรกขุมที่เท่านั้นเท่านี้ การโทษนะครับผม อยู่ในแดนนรกนะครับผม บ่ว่าหม่องหั้นก็จะเป็นหม่องพิพากษา ผู้ใดเฮ็ดบาปเฮ็ดกรรมหยังก็สิถืกลงโทษไปตามบุญตามกรรม อันนี้ผีเปรต ผีเปรตมือใหญ่นี่คือขี้ลักขี้ขโมยของวัดของวา ใช่ไหม เข้าใจปะ กระทะทองแดงนี่ก็คืออะไรล่ะ กระทะทองแดงเขาเฮ็ดบาปอิหยังวะ นั่นแหละ นี่ผู้ใดพิพากษา ผลพญายมทูตเพิ่นพิพากษา นี่ลงไปกระทะทองแดง อันนี้ไปปีนต้นงิ้ว ไผเฮ็ดกรรมอีหยังไว้ก็ได้รับกรรมตามที่เจ้าของเฮ็ดนะครับผมเนาะ ฆ่าพ่อฆ่าแม่ก็สิถืกฆ่าอยู่หั่น 100 ปีพันชาติ
ปีนต้นงิ้วน้ำหั่น
พันกัปพันกรรม อันนี้มีชู้นี่ อันนี้มีชู้ นี่ได้ปีนต้นงิ้ว ปีนไปต้นงิ้วเสียบ ได้รับความเจ็บปวด อันนี้คือพระอรหันต์ลงมาโปรด อันนี้พระอรหันต์ลงมาโปรดคืออันพระมาลัย พระมาลัยเปิดนรก พระมาลัยเปิดนรก เพิ่นสิมาให้ คือมาเทศน์โปรดสัตว์นรกทั้งหลายนะครับผมก็นี่ละ ตามบุญตามกรรมการลงโทษ เอา ผู้ใดอยากปีนต้นงิ้วกะ น้ำก็ยังหลายอยู่เด้อ ธรรมดาครับผม กัมมุนา วัตตติ โลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม นี่แหละ ผู้ใดเฮ็ดกรรมอิหยังไว้ก็ได้รับผลกรรมของมันไป เบิ่งเพื่อการศึกษา บ่ได้เบิ่งให้ย้าน อันนี้เขาเจ้าเอิ้นอิหยังก็ท้าวจตุโลกบาลนะ เฝ้าไอ้ประตูนรกนี่ แม่นบ่ หรือบ้านเจ้าเอิ้นท้าวอิหยังที่เป็นยักษ์
จัก โอ้
ไปมาแล้ว ข้อยไปมาแล้ว ทั้งนรกทั้งสวรรค์ บัดนี้เฮาคือสิไปไสบัดนี้ <laughs> โอเคนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ